ปล่อยปลากันค่ะท่านผู้ชมเราไปปล่อยปลากันนะคะ
ที่ป้าจะเอาไปปล่อยสระนะคะ มีปลาช่อนปลาดุกตัวน้อยนะคะปลาดุกปลาช่อนแล้วก็ปลาหมอค่ะ ก็จะมีปลากระดี่ด้วยนะคะ แล้วก็ปลาสลิดค่ะ เราไปปล่อยปลากันนะคะ
ตอนนี้ ป้าก็มาถึงสระแล้วนะคะ เดี๋ยว เราเอาปลาไปปล่อยกัน เดี๋ยวลงตรงไหนดี <laughs> ลงตรงโอ้กบเห็นไหมคะกบ กระโดดลง <laughs> ปล่อยตรงนี้ ค่อยๆปล่อยลง หวังว่าป้าคงไม่ตกบ่อปลาตกสระน้ำเนาะ อันนี้เป็นสระใหม่ค่ะป้าแมงจ๋าลงกระชังแต่ก็ยังไม่ได้ทำ อะไรเลย นี่ค่ะปลา ดู ค่อยๆปล่อยลง ไปอยู่ในสระเด้อไปอยู่ในบ่อ เห็นไหม ไป ดู ปลาหมอ ปลาดุกปลาช่อน ปลากระดี เห็นไหมคะปลาดุกปลาช่อนปลากระดีเห็นไหมเยอะเลย ถ้าปล่อยให้เป็นปลาขอนเนาะ ให้น้ำแห้งอยู่ที่นาข้าวก็ตายนะคะ ก็เสียดายสงสารให้เขามาตูอยู่ในสระ ไม่มีละหมดละ มีปลาอะไรนะ โอ้มีปลาตัวเล็กๆอยู่ ปลาอะไร น่าจะปลาอะไรนะปลากล้วยป่ะ ปลาอีด <laughs> โอเคไม่มีแล้ว ค่ะก็ โอ้ดูเขาว่ายขึ้นมา ดูสิปลาหมอตัวนั้นน่ะเขาว่ายขึ้นมาจะตายหรือเปล่าโอ้ไม่ตายไม่ตายเห็นไหม นู่นดูสิเขาว่ายกันขึ้นเลย ดู โอ้ ดูสิดู เขายังไม่ไปไหนเนาะนี่เห็นไหมใกล้ๆเนี่ยอู้ดูไอ้ช่อนดูแต่นี้ บอกว่าคงไม่ตายเนาะ นู่นตรงนู้นอีก แต่ว่าเขามีที่อยู่นั่นเห็นไหมมีหญ้าอยู่ เนาะ นี่เห็นไหม เนี่ย ไปหาอาหารกินนะ ไปหาอาหารกินดูสิอู้เขามาอยู่ตรงนี้นี่ เพราะว่าเขาอยู่กับ น้ำตื้นๆมาตั้งนานเนาะ โอ้ยดูสิ ดู เห็นไหมคะท่านผู้ชมนู่นปลาดุก นี่มาขอบคุณเหรอ ดูดิ <laughs> ดูเต็มเลย ดูตัวเล็กๆนี่ดู โอเคค่ะ ภารกิจปล่อยปลานะคะ ปลาค่อนเอามาปล่อยค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ เห็นไหม ไม่ไปไหน <laughs> เกยตื้นอยู่ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ